สวัสดีครับผมชื่อเจมส์จาก XEBIS นะครับ
ผมซันวาจาก XEBIS ครับผม
ทุกคนครับใครจะไปคิดว่ากลางสยามสแควร์เนี่ยจะมีฮอลล์1,000ที่นั่งซ่อนอยู่ด้วย
แถมอยู่ติด BTS สยามด้วยนะครับผมสยามสแควร์วันนะครับมาที่ลิฟต์นะครับผมและกดลิฟต์ชั้น 7พอถึงชั้น 7 ปุ๊บคุณถึงที่หมายทันที
ถึงไหนนะครับ
ถึงที่หมายที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้เราจะเดินเข้าไปที่
KBank SiamPicHall นะครับผมนะครับแล้วก็เดินออกมานะครับ
ไปเลยฮะ โอ้ ที่นี่นะครับที่ของผม
ต้องบอกเลยนะครับว่ามีห้องหลากหลายห้องให้เลือกตามความต้องการของทุกคนได้นะครับตอนนี้เจมส์กับซันวาเนี่ยจะพาไปดูไฮไลท์กันนะครับผมไปกันซันวา
ลุยฮะ
Let's go อะดู
แค่ทางเข้าก็สวยแล้วล่ะครับ
ฮอเนี่ยขนาดบึ้มบึ้มแบบว่าจุกจุกพันกว่าที่นั่งนะครับแถมใกล้ชิดติดขอบเวทีอีกด้วยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยว
กว้างขวาง
เจมให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน สำหรับใครที่ต้องการขนาดห้องที่ย่อมลงมานะครับก็เป็นห้อง Playhouse นะครับผมไปกันซันว่า Let's go
ลุยฮะ
โอ้โห ห้องนี้เนี่ยเหมาะกับการจัดสัมมนาหรือว่าเวิร์กช็อปต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าแบบมีเจม100คนนะครับแล้วก็
ซันวาอีก80 คนครับผม
บอกเลยครับแค่นี้เนี่ยสบายมากๆนะครับผมต่อไปนะครับพวกเราก็จะพาไปดูห้องสตูดิโอที่พวกเราใช้ทำอะไรครับ
ใช้ทำกิจกรรมต่างๆครับผม
ไม่ว่าจะเป็นซ้อมเต้นหรือว่าซ้อมการแสดงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย Let's go ลุยครับลุยลุยลุย เฮ้ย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 คุณ
เราจะซ้อมเต้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้นะครับ
นั่นก็คือ กระจกมุมใหญ่4บานเลยนะครับผม4มุมเลยนะครับอุ้ย
ใหญ่กว่าคนนี่ครับ
โอเคครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีห้องซ้อมแล้วก็ฮอลล์ขนาดใหญ่อยู่ใจกลางสยามด้วยนะครับทุกความต้องการและทุกกิจกรรมนะครับก็จบลงได้ที่นี่นะครับผมที่ KBank SiamPicHall นะครับไม่มาไม่ได้แล้วใช่ป่ะซันวา
ใช่เลยครับผมและตอนนี้น้องซันวาและพี่เจมส์จะต้องไปซ้อมเต้นกันต่อใครไม่ไปซันวาไปแล้วครับ